สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเลขเด็ดเลขเด่นรู้ก่อนออกกับแนวทางเต็งเด็ดสองตัวตรงๆค่ะ สูตรนะคะก็เป็นสองสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักแสนบวกหลักร้อยสองครั้ง บวกสิบบน บวกในล่างสองครั้ง และบวกสามคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักพันบวกหลักร้อยบวกสิบบน บวกในบน บวกสิบล่าง และบวกหนึ่งคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย อย่างสูตรนี้นะคะ เข้ามาแล้วถึงสามงวดติดๆด้วยกันค่ะ เราก็มาคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น เก้า บวกสาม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 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็นเก้าบวกเก้าบวกสามบวกสามบวกสองบวกแปด บวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับสามสิบห้าค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ และเลขเด็ดสองตัวนะคะที่เราได้นั่นคือเจ็ดห้าค่ะก็เป็นตัวเลขในสูตรนี้นะคะที่เข้าเต็มๆค่ะในงวดที่ผ่านมา เอาละค่ะเราก็มาทำการคำนวณรู้ก่อนรวยก่อนในงวดที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับแนวทางเด็ดเต็งเลขสองตัวตรงให้ฟรีก่อนออกค่ะก็ทำการแทนตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะก็จะได้เป็น เก้าบวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกศูนย์บวกห้า บวกห้าและบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับสามสิบหกค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขหกค่ะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นสามบวกสามบวกเจ็ด บวกศูนย์บวกสามบวกเจ็ดและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะใช้แค่เลขหน่วยนะคะก็จะได้เป็นเลขสี่ค่ะเลขเด็ดสองตัวตรงเต็งเลขรู้ก่อนรวยก่อนในงวดที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เราคำนวณได้ก็จะได้เป็นหกสี่ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะก็จะได้เป็นสี่หกค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆแนวทางเด่นๆมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย